This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
คนยุค Gen X นะครับคงจะรู้สึกว่าประทับใจกับหนังเรื่องหนึ่งนะครับในปี 1994 นะครับหนังเรื่องนั้นมีชื่อก็เหมือนกันกับพระเอกในเรื่องนั้นเลย นั่นก็คือ Forrest Gump ครับหนังเรื่องนั้นกวาดเงินไปได้นะครับประมาณ 658 ล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยนะครับว่าไปแล้วถ้าเราดูหนังเรื่องนั้นเราจะพบนะครับว่าการดำรงชีวิตของ Forrest Gump ตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนกระทั่งจบเรื่องนี้เนี่ยจริงๆ แล้วผูกรวมกันกับประวัติศาสตร์ตลอดเลยนะครับนั่นก็คือประวัติศาสตร์อเมริกันในยุคประธานาธิบดีหลายๆคนด้วยกันนะครับต้องบอกแบบนี้แหละครับว่าหนังเรื่องนี้คงจะไม่เกินเลยจนเกินไปนักถ้าจะบอกว่าเป็นหนังอิงประวัติศาสตร์กันด้วยเพราะว่าใช้ท้องเรื่องเป็นประวัติศาสตร์อเมริกันหลายๆช่วงแล้วก็ครอบคลุมหลายในช่วงสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงของการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของคนผิวดำในสหรัฐอเมริกาก็ดีช่วงสงครามเวียดนามก็ดีนะครับช่วงการก่อกำเนิดของกลุ่มที่เรียกกันว่า Hippie ก็ดีนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีบางส่วนนะครับที่ทำให้เห็นว่าจุดเริ่มต้นของการนิยมวิ่งออกกำลังกายของคนอเมริกันนั้นเริ่มต้นเมื่อไหร่พูดง่ายๆหลากหลายมิติเลยนะครับถูกนำออกมาเป็นส่วนหนึ่งของ Forrest Gump กันด้วยนะครับดังนั้นคอประวัติศาสตร์จึงไม่ควรพลาดนะครับในเรื่องของบริบทประวัติศาสตร์ที่ปรากฏอยู่ในเรื่องของ Forrest Gump หนังเรื่องนี้ต้องบอกอย่างนะครับว่าเป็นหนังที่ดูยากพอสมควรครับสาเหตุเพราะว่าตัวพระเอกนั้นมีสำเนียงการพูดภาษาอังกฤษแบบ Deep South ก็คือเขามาจาก Greenbow Alabama ดังนั้นฟังค่อนข้างยากเก็บรายละเอียดได้ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ episode วันนี้ก็เลยจะไล่เลียงประวัติศาสตร์จากหนังเรื่องของ Forrest Gump นี่แหละครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับเป็นหนังที่ได้รับการพัฒนามาจากนิยายนะครับโดย Winston Groom ก็คือชื่อเรื่องชื่อเดียวกันเลยนะครับว่า Forrest Gump นะครับก็เป็นหนังที่ถูกพัฒนาขึ้นมาที่บอกรูปแบบคือมีตัวละครสมมุติหลายๆตัว จากนั้นก็จะใช้บริบทประวัติศาสตร์เป็นท้องเรื่องกันด้วยน่าสนใจมากๆนะครับบริบทประวัติศาสตร์ของหนังเรื่องนี้มีความแม่นยำมากๆและก็ไม่มีอะไรที่ผิดเพี้ยนกันไปด้วย สำหรับท้องเรื่องของหนังเรื่องนี้นะครับเริ่มต้นเกิดขึ้นเลยตอนที่ Forrest Gump ไปนั่งรอรถเมล์ครับเพื่อที่จะไปพบกับคนรักของเขานั่นก็คือเจนนี่นั่นเองในช่วงที่เขานั่งรอรถเมล์กันอยู่นี้แล้วก็ถามว่าที่อยู่ที่นี่อยู่ที่ไหนช่วงนั้นก็คือปี 1981 นั่นเองนะครับสำหรับช่วงปี 1981 นั้นเป็นช่วงของประธานาธิบดีที่มีชื่อว่าโรนัลด์ เรแกนถ้าหากว่านึกถึงปี 1981 ในบริบทปีนี้ 2022 นะครับก็จะต้องนึกถึงการเปรียบเทียบที่บอกว่าเงินเฟ้อในยุคปัจจุบันสูงที่สุดในรอบ 41 ปีก็คือยุคนั้นแหละครับก็คือปี 1981 ซึ่งในปีนั้นนะครับถ้าเป็นคอเศรษฐกิจจะบอกว่าเป็นปีที่เงินเฟ้อสหรัฐนั้นสูงถึง 10.37% กันเลย มาเริ่มต้นไล่เรียงกันก่อนเลยนะครับว่า Forrest Gump ซึ่งเป็นตัวละครสมมุติตัวนี้เกิดขึ้นในปี 1944 นะครับ อันนี้เป็นไปตามนิยายเลยนะครับ ปีนี้มีความหมายครับ เพราะว่าเป็น 1 ปีก่อนการสิ้นสุดลงของสงครามโลกครั้งที่ 2 ทีนี้ถ้ามองในมุมเชิงประชากรศาสตร์แล้วนะครับ ก็บอกว่าปีนั้นแหละครับ ก็คือปีของการที่ generation ที่โลกใบนี้เรียกเขาว่า Baby Boomer เกิดขึ้น จริง ๆ แล้ว Baby Boomer ก็คือคนที่เกิดขึ้นหลังยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 คือปี 1945 ในช่วงหลังเนี่ยเป็นต้นไป แต่ก็พอดูกันได้นะครับว่าคนที่เกิดในปี 1944 เนี่ยก็น่าจะเป็นยุค Baby Boomer กันด้วย ถามว่าทำไมถึงได้เรียกว่า Baby Boomer คำตอบง่ายมากครับ สงครามโลกครั้งที่ 2 นั้นถือว่าเป็นสงครามที่ทำให้มีคนตายเนี่ยถึง 40 ล้านคนด้วยกันนะครับ เยอะที่สุดเลยก็คือจีน ต่อมาก็จะเป็นรัสเซียกันด้วย จากนั้นก็กระจายกระจายกันไป ดังนั้นครับรัฐบาลของทุกประเทศเลยครับหลังจากสงครามสิ้นสุดลง ก็พยายามกระตุ้นครับให้คนเนี่ยในประเทศตัวเองนี้เนี่ยมีลูกเยอะๆ เพื่อที่ว่าจะได้มีกำลังคนมากเพียงพอในการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจหลังยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 จึงเรียกกันว่า Baby Boomer เป็นยุคที่มีเด็กเกิดใหม่ในจำนวนเยอะแยะมากมายมหาศาลกันด้วยนะครับสำหรับคนเจเนอเรชันนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นอยู่ในวัยที่ใกล้เกษียณแล้ว บางท่านก็เกษียณไปแล้วนะครับที่หลายๆคนก็จะบอกว่าเป็นคนรุ่นผู้ใหญ่กันสักนิดหนึ่งอาจจะมีแนวความคิดอนุรักษ์นิยม เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้ก็จะให้เห็นนะครับว่าการเติบโตขึ้นของคนในเจเนอเรชันนั้นเป็นอย่างไรกันด้วยครับเป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าตอนที่ Forrest Gump เนี่ยเขาไปเล่นอเมริกันฟุตบอลนะครับให้กับทีมมหาวิทยาลัยของเขานี้เนี่ยเขาก็จะสวมเสื้อหมายเลข 44 ครับก็คือปีเกิดของเขานั่นแหละครับ มาไล่เรียงกันเป็นประเด็นเลยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ย ช่วงต้นๆครับจะให้ความสำคัญกับเรื่องของประเด็นสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็การต่อสู้เพื่อสิทธิความเท่าเทียม แล้วก็การยุติการแบ่งแยกของคนผิวสี โดยเฉพาะยิ่งเลย คือการแบ่งแยกเอาคนผิวดำเนี่ยออกไปจากสังคมเขาที่เขาเรียกกันว่า segregation ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเป็นที่สังเกตนะครับว่า Forrest Gump นั้นถูกกำหนดให้เป็นคนในเมืองกรีนโบว์มลรัฐอลาบามาเป็นมลรัฐที่มีการกีดกันเหยียดสีผิวมากที่สุดนะครับมลรัฐหนึ่งในสหรัฐอเมริกากันเลย มาดูกันเบื้องต้นก่อนชื่อ Forrest Gump บอกก่อนคำว่า Forest เนี่ยไม่ใช่แปลว่าป่านะครับ เพราะ Forest ของเขาเนี่ยมี R 2 ตัวด้วยกันนะครับตอนต้นๆ เราอาจจะได้เห็นฉากนะครับที่มี Forrest Gump แล้วก็คุยกับแม่เขา แล้วก็มีการไล่เลียงถึงประวัติบรรพบุรุษเขา แล้วก็มีการแต่งชุดสีขาวก็คือกลุ่ม KKK คือ Ku Klux Klan นั่นแหละครับ โดยที่ในเรื่องครับแม่ของเขาบรรยายนะครับบอกว่า ตั้งชื่อนี้เพื่อที่จะทำให้ตัวเขาครับ Forrest Gump ได้นึกถึง Nathan Forrest ซึ่งเป็นหนึ่งในแม่ทัพคนสำคัญเลยนะครับของฝ่ายใต้ก็คือฝั่ง Confederate ก็คือฝั่งที่ต้องการแยกตัวจากสหรัฐอเมริกาเพื่อคงเอาไว้ ซึ่งระบบทาสในสงครามกลางเมือง หลังจากสิ้นสุดสงครามแล้วครับ Nathan Forrest คนนี้มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์นะครับ ผันตัวครับกลายเป็นผู้นำหรือว่า Grand Wizard ของกลุ่มนักการเมืองผิวขาว ต่อต้านความเท่าเทียมของกลุ่มคนผิวดำพูดง่ายๆก็คือกลุ่ม Ku Klux Klan นั่นแหละครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งบุคคลสำคัญเลยของ Ku Klux Klan ในเจเนอเรชันแรกในช่วงทศวรรษ 1860 ก็คือช่วงนะครับสงครามกลางเมืองประมาณนั้นด้วย สำหรับขบวนการนี้อย่างที่ทราบนะครับก็คือหลังจากที่ฝ่ายใต้นี้เนี่ยพ่ายแพ้ให้กับฝ่ายเหนือในสงครามกลางเมืองไปแล้ว คนในพื้นที่ของ Forrest Gump คือ Deep South รวมถึง Alabama Tennessee ก็ยังคงมีกฎหมายระดับมลรัฐนะครับที่เลือกปฏิบัติต่อคนผิวดำอยู่ด้วย กฎหมายชุดนั้นถ้าใครจำกันได้ episode ก่อนหน้านี้เราเคยพูดถึงกัน Jim Crow Law เป็นการแบ่งแยกคนผิวดำออกจากวงจรชีวิตของคนผิวขาว หรือพูดง่ายๆคือ segregation นะครับห้ามนั่งรถเมล์คันเดียวกัน หรือนั่งได้ต้องแบ่งออกเป็นสัดเป็นส่วน ต้องแยกโรงแรมกัน ต้องแยกห้องน้ำกันใช้ ดื่มน้ำจากน้ำพุดื่มน้ำไม่สามารถดื่มจากที่เดียวกันได้เป็นต้น และพื้นที่นี้เองครับเป็นพื้นที่ที่เป็นท้องเรื่องของ Forrest Gump ในช่วงต้นกันด้วยนะครับ Forrest Gump เองครับเล่นอเมริกันฟุตบอลเก่งมาก ก็ได้รับการยอมรับให้เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัย University of Alabama ช่วงที่เขาเรียนก็คือปี 1962 ถึง 1966 ครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีความสำคัญครับ เพราะเป็นช่วงที่มหาวิทยาลัยแห่งนั้นกำลังเปลี่ยนผ่านครับ จากมหาวิทยาลัยที่รับคนขาวเข้าไปเรียนอย่างเดียว ถูกบีบให้ต้องรับคนผิวดำเข้าไปเรียนด้วยกันนะครับ และ1ใน2นะครับของนักศึกษาผิวดำที่ถูกรับให้เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งนั้น ก็คือมหาวิทยาลัยเดียวกับ Forrest Gump ก็คือวิเวียนมาโลนโจนส์นั่นเองนะครับ ในยุคนั้นครับตรงกับยุคของประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีครับที่มีนโยบายในการวางรากฐานรัฐบัญญัติสิทธิมนุษยชน หรือว่า Human Rights Act ในปี 1963 ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวครับมลรัฐแอลาบามามีผู้ว่าการมลรัฐที่มีชื่อว่าจอร์จ วอลเลซเป็นคนผิวขาวหัวรุนแรงครับที่ต้องการรักษาฐานเสียงอเมริกันผิวขาวของตัวเอง ในเรื่องจริงในประวัติศาสตร์คือเข้าไปยืนขวางทางประตูครับไม่ให้นักศึกษาผิวดำ2คนเข้าไปเรียน เพราะบอกมหาวิทยาลัยนี้เฉพาะคนขาวเท่านั้นนะครับท่ามกลางเจ้าหน้าที่จากรัฐบาลกลางวอชิงตันที่บอกว่าการเลือกปฏิบัติแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถึงแม้ว่ามลรัฐเองอาจจะมีอำนาจแต่ทำแบบนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับดังนั้นในช่วงเวลานั้นครับ ตามคำสั่งของอัยการสูงสุดในเวลานั้น เจ้าหน้าที่จากรัฐบาลกลางวอชิงตันก็เลยเข้าไปอารักขานักศึกษาผิวดำ2คน เพื่อที่จะได้ให้เข้าไปเรียนตามสิทธิของพลเมืองที่ทุกคนจะต้องเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นผิวขาวหรือผิวดำก็ตามแต่ ในท้องเรื่องเราก็จะได้เห็นนะครับว่าเป็นการตัดต่อฉากนั้นแหละครับ ที่จอร์จวอลเลสยืนอยู่หน้าปากประตูของมหาวิทยาลัยแอลาบามา จากนั้นเนี่ย Forrest Gump ก็เดินเข้าไปสังเกตการณ์แล้วก็เข้าไปใกล้ๆโพเดียมที่จอร์จวอลเลสนั้นพูดอยู่กันด้วย นั่นก็คือฉากนั้นนั่นแหละครับเป็นการแสดงเห็นว่าเขาเป็นคนที่อาจจะ มี IQ ไม่เท่ากับคนอื่นคือมีแค่ 75 แต่เขาสังเกตความเป็นมาเป็นไป นอกจากนี้นะครับหนังเรื่องนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความจิตใจดีของเขาครับตอนที่วิเวียนมาโลนเนี่ยเธอเดินเข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยได้แล้วเนี่ยเธอทำหนังสือตก ตัวเขาครับซึ่งไม่ได้เป็นผู้ที่เหยียดสีผิวเนี่ยก็ก้มลงไปแล้วก็หยิบหนังสือเล่มนั้น แล้วก็พูดว่า you drop a book ma'am คุณผู้หญิงครับคุณทำหนังสือหล่น แล้วก็มอบให้กับวิเวียนมาโลนไปด้วย ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าอันนั้นคือฉากหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ถูกผูกเอา Forrest Gump เนี่ยเข้าไปใส่ด้วยนะครับ ในแง่ประวัติศาสตร์แล้วครับหลังจากนั้นไม่นานครับจอห์น เอฟ เคนเนดีถูกลอบสังหารแล้วก็ถึงแก่อสัญกรรมในปี 1963 ก่อนที่รัฐบัญญัตินะครับสิทธิมนุษยชนหรือว่า Human Rights Act นั้นจะคลอดออกมาในยุคประธานาธิบดีรักษาการคนต่อมาคือลินดอนจอห์นสันกันด้วย ประวัติศาสตร์ในยุคนั้นครับเป็นยุคที่สหรัฐนั้นเข้าไปเริ่มต้นพัวพันกับสงครามเวียดนามแล้วครับสำหรับสงครามเวียดนามนะครับเป็นสงครามที่กินเวลายาวนาน 19 ปีกับ 7 เดือนครับแล้วก็เป็นช่วงที่สหรัฐอเมริกานั้นเปลี่ยนประธานาธิบดีไปทั้งหมด 5 คนด้วยกันได้แก่ดไวท์ ไอเซนฮาวเวอร์ จอห์น เอฟ เคนเนดี ลินดอน จอห์นสัน ริชาร์ด นิกสัน แล้วก็เจอรัลด์ ฟอร์ดกันด้วย ในกรอบเวลา 19 ปีกว่าหรือเกือบ 20 ปีนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งกองกำลังเนี่ยนะครับกำลังพลเข้าไปที่เวียดนามเนี่ยทั้งหมด 2,700,000 คน ปีที่มีการส่งทหารประจำการมากที่สุดนะครับก็คือปี 1969 ในเดือนเมษายนมีทหารประจำการจากสหรัฐถึง 543,000 คนกันด้วยมีความสูญเสียมีความตายนะครับเกือบ 60,000 นายด้วยกันบาดเจ็บและพิการกว่า 300,000 นายด้วยกัน ในท้องเรื่อง Forrest Gump ครับผนวกเอาเรื่องนี้เข้ามาด้วยครับก็คือในฐานะที่เขานั้นเป็นพลเมืองอเมริกันที่อาสาสมัครเข้าไปร่วมรบที่เวียดนามกันด้วยในปีนั้นครับเป็นยุคของประธานาธิบดีนะครับลินดอนจอห์นสันโดยที่ตัวเขาครับ Forrest Gump นั้นเข้าไปสังกัดในกองพลทหารราบที่ 9 ครับที่ปักหลักอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขงในเวียดนาม ระหว่างที่กองร้อยของเขานั้นถูกบุกโจมตีครับระหว่างลาดตระเวนก็ทำให้เพื่อนร่วมกองร้อยของเขาที่มีชื่อว่าบูบ้าอันนี้เป็นคนผิวดำนะฮะหลายคนก็จะจำกันได้ ถูกยิงเข้าไป นะครับแล้วก็เสียชีวิตส่วนตัวเขาถูกยิงเข้าไปที่ก้นครับแล้วก็ผู้บัญชาเขาก็คือลูเทนแนนแดนหรือผู้หมวดแดนนี้เนี่ยถูกจู่โจมสาหัสตัวเขากับผู้หมวดแดนเข้าไปรับการรักษานะครับในโรงพยาบาลซึ่งผู้หมวดแดนก็ตำหนิ Forrest Gump ในเรื่องนะฮะว่าทำไมไม่ยอมให้เขาตายที่สนามรบแต่ปล่อยให้เขารอดมาเป็นคนพิการเสียขาไปสองข้างกันด้วยนะครับในเรื่องครับ Forrest Gump นั้นกลับเข้ามายังสหรัฐอเมริกาในปี 1969 ครับตอนนั้นเขาอายุประมาณ 25 ปีแล้วก็พบกับปรากฏการณ์สังคมที่น่าสนใจควรที่จะพูดถึงในประวัติศาสตร์มากๆตอนที่เขากลับมาครับสิ่งที่เขาได้พบคือสังคมอเมริกันจะมีกลุ่มคนที่ดูแล้วเนี่ยมีแนวความคิดไม่ตรงกันกับค่านิยมหลักของอเมริกัน แต่งตัวอาจจะแปลกไปสักนิดนึงและกลุ่มนั้นก็คือกลุ่ม Hippie ซึ่งเป็นปรากฏการณ์นะครับสำคัญของอเมริกันในทศวรรษ 70 กันด้วย Hippie ครับเรามาเรียนประวัติศาสตร์จาก Forrest Gump กัน Hippie คืออะไรบ้างก็คือการก่อตัวต่อต้านค่านิยมเดิมๆของสหรัฐครับที่มีกรอบวิถีชีวิตที่เชยในมุมมองพวกเขาตายตัวเน้นเรื่องของความรับผิดชอบในชีวิตความเสียสละของพลเมืองเพื่อความยิ่งใหญ่ของประเทศ คนรุ่นใหม่ในช่วงนั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเด็กมหาวิทยาลัยจริงๆแล้วเด็กรุ่นนั้นก็คือเด็กรุ่น Forrest Gump นะครับก็คือรุ่น Baby Boomer นะครับแสดงท่าทีในการต่อต้านค่านิยมสังคม ไม่ว่าจะด้วยวิธีการแต่งกายการไว้ผมยาวรุงรังการเสพยาเสพติดมีวิถีชีวิตเซ็กส์นอกกรอบนะครับบางคนครับคนไทยเราเรียกกลุ่มนี้ว่าบุปผาชนคงจะพอจำกันได้ นอกเหนือไปจากอิทธิพลในเชิงวัฒนธรรมความรู้สึกนึกคิดแล้วนะกระบวนการ Hippie หรือขบวนการ Hippie นี้นะครับจะมีจุดยืนในเรื่องการต่อต้านสงครามเวียดนามอย่างรุนแรงอีกด้วยนะครับต้องยอมรับครับว่าปลายทศวรรษที่ 60 และต้น 70 นี้เนี่ยเป็นยุคที่โทรทัศน์ครับเข้ามามีบทบาทชีวิตคนมากขึ้นนะครับดังนั้นในยุคนั้นคนอเมริกันจะได้เห็นวิถีชีวิตใหม่ของกลุ่มคนที่เป็น Hippie มากขึ้นขณะเดียวกันครับพวกเขาก็จะเห็นภาพของสงครามจากสงครามเวียดนามเห็นลูกหลานของตัวเองนะครับเจอกับชีวิตที่ไม่ดีที่เวียดนาม ลูกหลานอาจจะเสียชีวิตหรือพิการไปด้วยนะครับดังนั้นก็เป็นบริบทนะครับที่ห่อหุ้มในฉากดังกล่าวของ Forrest Gump ไปด้วยนะครับซึ่งในช่วงเวลานั้นครับอิทธิพลของ Hippie ก็ถูกแพร่กระจายไปทั่วโลกเช่นเดียวกันผ่านระบบการสื่อสารและนั่นก็คือระบบโทรทัศน์กันด้วยดังจะเห็นได้นะครับว่าประเทศที่มีความอนุรักษ์นิยมสูงมากๆอย่างอังกฤษเองรับอิทธิพลไปครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะนักดูอย่างลักษณะการไว้ทรงผมนะครับของวง Beatles ของอังกฤษซึ่งเกิดขึ้นในช่วงนั้นด้วยนะครับซึ่งก็บอกว่าได้รับอิทธิพลมาจาก Hippie ผ่านการแพร่ภาพวิถีชีวิตแบบ Hippie ไปไม่มากก็น้อยด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวในพูดถึง Beatles กันแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่า Beatles เองโดยเฉพาะ John Lennon ก็ถูกนำไปเป็นส่วนหนึ่งของ Forrest Gump ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับประเด็นนี้เนี่ยนะครับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ Forrest Gump และประวัติศาสตร์นะครับจะพบว่ามีฉากที่ Forrest Gump นั้นเดินทางไปที่วอชิงตันดีซีครับที่ได้พบกับประธานาธิบดีลินดอนบีจอห์นสันเพื่อที่จะรับเหรียญกล้าหาญในหนังได้มีการตัดต่อนะครับว่าประธานาธิบดีจอห์นสันกระซิบถามเขาบอกว่า คุณโดนยิงและแผลที่ตูดคุณเป็นยังไง ตัวเขาไม่ได้ตอบนะครับแล้วก็ถอดกางเกงให้ลินดอนจอห์นสันเนี่ยดูก้นตัวเองไปด้วยนะครับและก็ที่นั่นครับเขาก็ได้พบรักเดียวในชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือเจนนี่นะครับซึ่งในเวลานั้นในเรื่องก็จะพบว่าเจนนี่นั้นอยู่กับเวสลีย์ถามว่าเจ้าเวสลีย์เนี่ยเป็นใครเวสลีย์นี่เป็นตัวละครสมมุตินะครับซึ่งในเรื่องเนี่ยถูกอุปโลกให้เป็นผู้นำองค์กรที่มีชื่อว่า SDS องค์กรนี้ SDS มีอยู่จริงนะครับ SDS นี้ก็คือ Students for a Democracy Society นะครับก็คือเป็นองค์กรเรียกร้องนะครับการมีส่วนร่วมคนรุ่นใหม่ในกระบวนการประชาธิปไตยโดยเฉพาะยิ่งการต่อต้านสงครามเวียดนามกันด้วย สำหรับองค์กรนี้มีอยู่จริงนะครับก็คือ SDS นะครับเกิดขึ้นในปี 1960 ครับเครือข่ายของเขาเนี่ยครอบคลุมมหาวิทยาลัยนะครับประมาณ 300 มหาวิทยาลัยทั่วสหรัฐอเมริกาเลยมีคนเข้าไปร่วมประมาณ 30,000 กว่าคนนะครับแต่น่าสนใจนะครับว่าความตื่นตัวในเรื่องของกระแสต่อต้านสังคม Hippie เนี่ยมันสั้นมากถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับจะพบว่า ประมาณสักก่อตัวกลางทศวรรษ 70 จากนั้นไปสิ้นสุดนะครับในปลายทศวรรษ 70 นะครับและท้ายที่สุดนี้เนี่ยองค์กรนี้ก็คือ SDS ก็สิ้นสุดลงไปหลังจากนั้นไม่นานนะครับ ในเชิงประวัติศาสตร์แล้วอาจจะมีการตั้งคำถามว่าทำไม Hippie นั้นมีช่วงอายุที่ค่อนข้างจะสั้นมากคือไม่ถึง 10 ปีคำตอบง่ายมากครับในช่วงที่เป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยคนกลุ่มนี้ครับมีจินตนาการในชีวิตมากมายมีความไม่พอใจในกฎเกณฑ์แต่เมื่อพวกเขาจบแล้วครับเข้าไปสู่ระบบแรงงานเข้าไปในระบบธุรกิจชีวิตเริ่มต้นเห็นชีวิตที่กว้างมากขึ้นท้ายที่สุดแล้ว Baby Boomer กลุ่มนี้ซึ่งครั้งหนึ่งครับพวกเขาเคยเป็นกบฏสังคมในท้ายที่สุดพวกเขาเข้ามาสู่ระบบแล้วก็กลายเป็นคนที่ในยุคปัจจุบันเราเรียกกันว่าคนรุ่นเก่าในสังคมยุคปัจจุบันนี้แหละครับ Forrest Gump กลับเข้ามาสู่อเมริกาหลังจากที่ไปปฏิบัติหน้าที่เป็นทหารนะครับที่เวียดนามเมื่อกลับมาแล้วหลังจากรับเหรียญตราเป็นที่เรียบร้อยเราจะเห็นการเคลื่อนของหนังนะครับซึ่งตรงกันนะครับกับบริบททางประวัติศาสตร์กันด้วยจะพบว่าหลังจากนั้นไม่นานครับเขาไปหัดตีปิงปองจำได้ไหมครับแล้วก็บอกว่าปิงปอง diplomacy คือการทูตแบบปิงปองนะฮะสาเหตุเพราะอะไรครับหลังจากยุคของลินดอนจอห์นสันครับประธานาธิบดีคนถัดมาคือริชาร์ดนิกสันครับริชาร์ดนิกสันนั้นต้องการเดินเกมในการที่จะผูกสัมพันธ์กับสาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อเป็นการทอนอำนาจนะครับกับสหภาพโซเวียตกันด้วยดังนั้น Forrest Gump ในเรื่องครับจึงถูกวางเอาไว้ให้เป็นนักกีฬาที่สามารถเล่นปิงปองได้เก่งกันด้วยนะครับในยุคนั้นนะครับ Henry Kissinger ถือว่าเป็นสถาปนิกในการที่จะแผ้วทางความสัมพันธ์ระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่กับสหรัฐอเมริกากันด้วยและหนึ่งในวิธีครับที่ทางการสหรัฐอเมริกานั้นบรรลุขึ้นมาก็คือการคิดว่าเอาอย่างนี้กันละกันให้นักกีฬาจากทั้งสองประเทศเลยคือจีนและก็สหรัฐอเมริกานั้น มาเล่นกีฬาแข่งขันกันและกีฬาที่พวกเขาเลือกก็คือปิงปองนั่นเองนะครับและ Forrest Gump ในเรื่องก็เลยถูกมอบหมายให้กลายเป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับปิงปองของสหรัฐอเมริกาและสิ่งนั้นครับก็คือสิ่งที่เขาเรียกกันว่าการทูตแบบปิงปองเป็นการแง้มประตูบานแรกๆของภาคประชาชนด้วยการใช้กีฬาปิงปองเป็นสื่อในการที่ริชาร์ดนิกสันจะเดินทางนะครับไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้วพบกับประธานเหมาเจ๋อตุงในปี 1972 นั่นเองครับ Forrest Gump ครับกลับมาจากสงครามเวียดนามนะครับแล้วก็กลับมาสู่อเมริกาในฐานะทหารผ่านศึกกันด้วย เราไปดูในภาพยนตร์นะครับจะพบว่าหลังจากนั้น Forrest Gump จะเริ่มต้นฝึกตีปิงปองครับ แล้วก็ถูกทางการสหรัฐเนี่ยไปตีปิงปองที่จีนกันด้วยนะครับตรงนี้มาดู background ทางประวัติศาสตร์กันบ้างนะครับว่ามันมีความสำคัญยังไงนะครับในช่วงทศวรรษที่ 70 ครับทางด้านของ Henry Kissinger รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาได้มีการให้คำแนะนำกับริชาร์ดนิกสันแบบนี้ครับบอกว่าเพื่อเป็นการถ่วงดุลสหภาพโซเวียตทำไมเราไม่เปิดความสัมพันธ์ทางการทูตกับสาธารณรัฐประชาชนจีนก็จะทำให้ประเทศคอมมิวนิสต์ใหญ่2ประเทศนั้นเริ่มต้นไม่เหนียวแน่นเหมือนเดิมกันแล้วนะครับหนึ่งในกลยุทธ์นะครับที่ทางการสหรัฐในช่วงเวลานั้นคิดเอาไว้ครับก็คือการที่ว่าเปิดประตูความสัมพันธ์ไปทีละขั้นเช่นภาคประชาชนและการเอากีฬาก็คือกีฬาปิงปองมาเริ่มต้นเชื่อมสัมพันธ์กันด้วย หลังจากนั้นครับก็จะเป็นช่วงที่ Henry Kissinger นั้นเนี่ยเดินทางนะครับไปพบกับนายกรัฐมนตรีของจีน ก็คือท่านโจเอินไหล ก่อนที่ในปีถัดมานะครับริชาร์ดนิกสันประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา จะไปเยือนคารวะท่านประธานเหมาเจ๋อตุงนะครับที่กรุงปักกิ่ง เป็นการเปิดความสัมพันธ์ทางการทูตกันด้วย บริบทเป็นแบบนี้ครับ แต่ว่าในเรื่องนั้นก็เปิดโอกาสครับให้ Forrest Gump นั้นเป็นตัวแทนของสหรัฐอเมริกา ในการไปตีปิงปองแข่งขันกันกับนักกีฬาจีนนะครับ ซึ่งในครั้งนั้นก็คือการที่ทำให้ Forrest Gump นั้นได้เดินหน้าแล้วก็ไปเจอกับประเทศที่เขาไม่รู้จักมาก่อน และนั่นก็คือประเทศจีนนั่นเอง ซึ่งก็ล้อกันไปนะครับกับประวัติศาสตร์ของอเมริกัน ที่เริ่มต้นเปิดสัมพันธไมตรีกับจีนในเวลานั้นกันด้วย ซึ่งถ้าโยงกันมาในเรื่องของไต้หวันในเวลานั้นนะครับ ทางด้านของสหประชาชาติเองนะครับก็เลยได้มีการถอดไต้หวันหรือว่า Republic of China ออกจากการเป็นตัวแทนอย่างชอบธรรมในสหประชาชาติ แล้วก็ให้สาธารณรัฐประชาชนจีน หรือว่าจีนแผ่นดินใหญ่เป็นสมาชิกของสหประชาชาติ และสมาชิกของคณะมนตรีความมั่นคงถาวร ซึ่งมีอยู่ 5 ชาตินั้นต่อไปอีกด้วยครับสำหรับในหนังเรื่องนั้นนะครับนอกเหนือไปจากการที่เขาไปตีปิงปองแล้วครับในหนังเองนะครับยังได้มีการสร้างฉากนะครับที่ตัวเขาเนี่ยในฐานะที่เป็นฮีโร่นะครับการเล่นปิงปองนะครับที่ประเทศจีนเนี่ยได้เข้าไปออกรายการกับคนที่มีชื่อว่าดิกคาเวตครับดิกคาเวตก็เป็นผู้ดำเนินรายการชื่อดังของสหรัฐในช่วงทศวรรษที่ 70 ครับมีการดำเนินรายการที่มีชื่อเป็นตัวเขาละครับก็คือ The Dick Cavett Show แขกร่วมรายการในหนังครับจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะฮะ Forrest Gump ได้เข้าไปร่วมรายการ คนที่ร่วมรายการอีกคนหนึ่ง หลายคนบอกจำหน้าได้ว่าตัดต่อแน่ ๆ เลย ชายคนนั้นมีชื่อว่า John Lennon นักดนตรีชื่อดังนะครับจากวงสี่เต่าทองหรือว่า The Beatles จากเกาะอังกฤษนั่นเอง ในหนังครับได้มีการบอกแบบนี้ เขาได้มีการเล่าประสบการณ์ในการที่ตัวเขาเดินทางไปที่จีนครับ และเขาก็พูดถึงจีนบอกว่าจีนนั้นเป็นประเทศที่ไม่มีสมบัติส่วนตัว no possessions no religion และไม่มีศาสนาด้วยนะครับ ที่ในเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในนิยายก็ดี หรือว่าในภาพยนตร์ก็ดี ก็สร้างเรื่องติดตลกแหละครับ บอกว่าบทสัมภาษณ์ที่ Forrest Gump เนี่ยให้กับ Dick Cavett ใน 2 ประโยคนี้เลยก็คือ no possessions ไม่มีใครมีทรัพย์สมบัติส่วนตัว no religion ไม่มีใครมีศาสนา ก็ทำให้ผู้ร่วมรายการในวันเดียวกันกับเขาคือ John Lennon น่ะได้ไอเดียปิ๊งขึ้นมา แล้วก็เอาสองคำนี้แหละครับ ไปเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเพลงที่โด่งดังที่มีชื่อว่า Imagine หลายคนจะจำได้นะครับว่า 2 วลีท้ายๆเลยนะครับของบทเพลง Imagine นะครับก็คือ Imagine no possessions I wonder if I can no need for greed or hunger a brotherhood of man ใน Forrest Gump เนี่ยนะครับก็พยายามเชื่อมโยงเอานะครับบทสนทนาที่เขามีกับดิกคาเวตในการพูดถึงประสบการณ์ของตัวเขาในจีนเนี่ยบอกเล่าในรายการ ซึ่ง John Lennon เอาสิ่งนั้นครับเข้าไปแล้วไปต่อเพิ่มขึ้น แต่ในเรื่องจริง Forrest Gump ไม่มีตัวจริงนะครับ แต่ก็จะได้เล่าให้ฟังว่าหนังเรื่องนี้พยายามล้อและผูกกับประวัติศาสตร์อย่างไรกันบ้างนะครับยังไงก็ตามครับในช่วงที่เขาอยู่วอชิงตันดีซีได้พบกับ John Lennon ได้พบกับดิกคาเวตเขายังได้เจอเหตุการณ์อื่นๆ นอกจากนี้ครับการเดินทางชีวิตของเขาผูกกับประวัติศาสตร์อเมริกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลังจากวอชิงตันดีซีแล้วยังไงกันต่อไปตามกันต่อหน้าครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.